เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่ สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสร้าง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสร้าง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก
เนื่องในโอกาสที่คุณครูสมศักดิ์รัตนาก้านตรง และคุณครูสมยงเดชสอนจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้ค่ะ ผอ.ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆ เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 1 ปี 9 เดือน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาอันสั้น แต่ก็รู้สึกมีความผูกพัน รักและเคารพพี่ๆ เหมือนญาติผู้ใหญ่ พี่ๆ จะคอยให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน ส่งเสริมผอ.มาโดยตลอด หากการทำงานมีปัญหาและอุปสรรคใดๆ หันซ้ายแลขวาไปไม่เจอใคร ก็จะเจอพี่ๆทั้งสองท่านที่คอยให้กำลังใจ คอยให้คำปรึกษา ทุกครั้งที่ร้องขอไม่เคยปฏิเสธ ตรงส่วนนี้ผอ.รู้สึกประทับใจ แล้วก็อยากกราบขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ในงานอาคารสถานที่ เวลาที่โรงเรียนมีกิจกรรม พี่สมศักดิ์จะตั้งใจจัดงานให้ออกมาดีที่สุด ให้ความร่วมมือกับน้องๆ ช่วยน้องๆจัดสถานที่จัดอาคาร จัดเวที จนงานเสร็จสำเร็จลุล่วง พองานเลิกก็ช่วยน้องๆเก็บจนงานเรียบร้อยจึงกลับ ซึ่งเป็นการทำงานที่เป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยมให้กับน้องๆรุ่นหลัง งานงบประมาณการเงิน พี่สมยงจะมีความตั้งใจมากๆ ที่จะทำให้งานออกมาถูกต้องสมบูรณ์ โปร่งใสตรวจสอบได้ ตั้งแต่ที่ผอ.ได้ย้ายมา ก็มีการปรับปรุงพัฒนางานอยู่ตลอดเวลา พี่สมยงก็ให้ความช่วยเหลือให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดี ถึงแม้ในช่วงจะใกล้เกษียณอายุราชการ พี่ก็ยังไม่เคยละทิ้ง ทุกครั้งที่มีการทำงานก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอด งานจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ตอนนี้เราต้องประสบกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ พี่ทั้งสองก็พัฒนาตนเองในด้านเทคโนโลยี เพื่อที่จะทำให้นักเรียนของเราไม่ได้หยุดเรียนนะคะ หยุดเรียนอยู่ที่บ้านแต่ก็ไม่หยุดการพัฒนา จนกระทั่งมาจนถึงช่วงระยะเวลาใกล้เกษียณแล้วนะคะ กิจกรรมแสดงมุทิตาจิตนี้ก็เช่นกัน เราต้องจัดภายใต้มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด แต่เราทุกคนทำด้วยใจ ทำด้วยความรัก ทำด้วยความผูกพัน ถึงแม้ว่ากิจกรรมจะไม่ได้ทำจนครบเหมือนอย่างที่เคยปฏิบัติมา แต่ก็ทำด้วยใจที่รักพี่ๆทั้งสองท่านจริงๆ หากสถานการณ์ดีขึ้น พวกเราจะเชิญพี่มาอีกครั้งหนึ่ง มาร่วมกิจกรรมกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ น้องผอ.คนนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้พี่ทั้งสองท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะเกษียณไปแล้วก็ขอให้ทั้งสองท่านมีความสุขแล้วก็อย่าลืมพวกเราชาวบ้านดงกระทงยามนะคะขอบคุณค่ะ
รัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป
สวัสดีค่ะ คุณครูสมศักดิ์และคุณครูสมยงนะคะ หนูรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้ย้ายมาและมาทำงานร่วมกับท่านทั้งสองคนนะคะ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมหรือว่ามีงานอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามา ท่านทั้งสองจะคอยถามแล้วก็คอยชี้แนะอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะว่า ทำอย่างนี้ไหมทำหรือยังนะคะ ทำได้ไหมมีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ แล้วก็ การเรียนการสอนนะคะ หนูก็ได้ยินอยู่ เพราะว่าหนูอยู่ข้างห้อง ก็มีความสนุกสนานเฮฮานะคะ หนูก็ ใช้สโลแกนนะคะ ครูพักลักจำแอบนิดๆค่ะ <laughs> แอบเอาวิชาไว้บ้างนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับท่านทั้งสองคน แต่ก็รู้สึกเสียใจเพราะว่ามันเป็นระยะที่สั้นมาก แต่ก็ ถึงเวลาเกษียณของท่านทั้งสองคนแล้วหนูก็ขอให้ท่านมีความสุข แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ทำงานในสิ่งที่ ท่านชอบในหลังเกษียณนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับความรู้สึกที่มีต่อคุณครูทั้งสองท่านนะครับ ก็ ทั้งสองท่านก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ผมคนหนึ่งนะครับ อย่างคุณครูสมยงก็เป็นเพื่อนของแม่ผมเลยนะครับ แกก็คอยดูแลช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับ ทั้งแนะนำสิ่งต่างๆ งานต่างๆอะไร ที่ผมทำไม่ได้ หรือต้องการความช่วยเหลือก็ให้ความช่วยเหลือผมตลอดนะครับ ของฝากแกก็มีของมาฝากผมตลอดเลยนะครับ ส่วนคุณครูสมศักดิ์ก็ แรกๆเราจะเจอกันเฉพาะตอนกลางวันนะครับ ตอนกินข้าวเพราะว่าคุณสมศักดิ์สอนทั้งชั้นมัธยมนะครับ มาปีสุดท้ายก่อนคุณสมศักดิ์จะเกษียณนี่ย้ายมาอยู่สอนประถมด้วยกันนะครับ ก็เจอกันทุกวันนะครับทำผมน้ำหนักขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าขนกับข้าวขนขนมมาให้ผมตลอดนะครับ ก็มี งานอะไรครูสมศักดิ์ก็จะคอยแนะนำช่วยเหลือผมตลอดนะครับ งานเอกสารอะไรที่ผมไม่เข้าใจอะไรก็ได้ครูสมศักดิ์นะครับคอยช่วยเหลือ งานสุดท้ายที่พอจะได้วิชาความรู้มานะครับ จากครูสมศักดิ์ก็เป็น เขียนโฟมครับ เขียนไม่เป็นนะเน้นระบายสีให้อย่างเดียวนะครับ ก็สอนลงสีอะไรอีกนะครับ ก็ได้ความรู้เยอะครับจากคุณครูทั้งสองท่าน เราดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับคุณครูทั้งสองท่าน ก็ขอให้คุณครูทั้งสองท่านมีความสุขมากๆครับ กับวัยหลังเกษียณนะครับ สวัสดีครับ
ความทรงจำตลอดไป
สวัสดีค่ะ คุณครูทั้งสอง ครูสมศักดิ์และครูสมยง คุณครูสมยงเป็นคุณครูที่ใจดีมากและมีน้ำใจ ท่านเป็นทั้งแม่และเป็นทั้ง คุณครู ขอบคุณคุณครูที่ ชี้แนะแนวทางคอยอบรมสั่งสอนทั้งเรื่องงานและเรื่องการปฏิบัติตน ส่วนคุณครูสมศักดิ์เป็นคุณครูที่เก่งและตลกมาก งานทุกงานที่มีครูสมศักดิ์ก็ต้องมีครูราพรหนูเลยเป็น FC ครูสมศักดิ์ค่ะ หนูเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ก็รักครูทั้งสองหมดใจนะคะ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ขอให้คุณครูทั้งสองมีอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยหนูรักคุณครูทั้งสองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคุณครูสมศักดิ์และก็คุณครูสมยงนะคะ เนื่องในงานเกษียณอายุราชการนี้นะคะ ก็ ขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่คอยดูแลช่วยเหลือหนูมาตลอดเลย ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ คุณครูสมยงก็ มาที่โรงเรียนนี้พร้อมๆกับตอนที่หนูบรรจุพอดี ก็ได้คุยกันเหมือนคุณครูใหม่เข้าโรงเรียนเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือคุณครูเหมือน คนที่คอย สู้ค่ะกับทุกๆท่านนะคะ อะไรที่มันผิดหรืออะไรที่มันควรจะเป็นไปในทางที่ถูกต้อง คุณครูก็จะคอยพูดให้ตลอดนะคะ คุณครูสมศักดิ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ คอยช่วยเหลืองานคอยถามสารทุกข์สุขดิบ ซึ่งในช่วงปีสุดท้ายของคุณครูนะคะ ที่ทำงานที่นี่ก็ได้มาอยู่ประถมด้วยกัน หนูก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าหนูทำงานเยอะแล้วก็ค่อนข้างเครียดเยอะเลย คุณครูก็จะมาเจอหนูร้องไห้บ่อยมาก แล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูติ๋วแล้วก็คุณครูสมศักดิ์ด้วยทั้งสองคนเลยที่ทำกับข้าวมาฝากหนูกินทุกวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากนี้ก็ขอให้คุณครูได้ใช้ชีวิตในช่วงหลังจากการเกษียณแล้วอย่างมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ กัน
สวัสดีค่ะ คุณครูสมศักดิ์และคุณครูสมยง วันนี้คุณครูวิมานยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ท่านทั้งสองประสบความสำเร็จกับอายุราชการ ครบเกษียณอายุราชการ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพกายสุขภาพใจและครอบครัวอยู่ดีมีแหงเด้อขอให้รวยให้รวย ขอบคุณนะคะที่ทำให้เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดีให้น้องๆทุกท่านที่ ได้รับมอบหมาย ทำงานวันนี้ให้ออกมาสวยงามด้วยความรักคุณครูทั้งสองท่าน ขอน้องๆฝากความคิดถึงมาหาคุณครูทั้งสองท่านด้วยนะคะ
เกษียณคือการสิ้นสุด เป็นการหยุดพักที่ยาวนาน ขอให้มีความสุขหลังเกษียณนะคะ
เกษียณสำราญนะคะเฮงเฮงเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ ฮักนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ หนูจะรักและคิดถึงตลอดไปนะคะ จุ๊บจุ๊บ
เกษียณเกษมนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนาค่ะ
ไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป